สวัสดีนะครับทุกท่าน วันนี้สัปดาห์ที่ 16 นะครับ ผมว่าผมจะมาเริ่มกำจัด Green Wall นะ ซึ่งตอนนี้ครับเท่าที่เห็นนะ Green Wall บานเลยนะครับ เต็มตู้เลยนะกำจัดยังไงก็ไม่หมดนะครับ ดูดยังไงก็ไม่หมด สัปดาห์นี้ผมว่าผมจะลองใช้Dr.tank นะครับ ตัว 08 นะ น่าจะใส่ไปประมาณ 5-6 เม็ดนะ ผมจำเลขคร่าวๆไม่ได้นะครับ เดี๋ยว ขึ้นภาพให้ดู นี่ครับ ตัวนี้เลยนะ ส่วนโดสนะครับก็ จะมีโดสอยู่ข้างขวดนะครับ ก็ใส่ตามโดสได้เลยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก3วันแล้วเดี๋ยวผมมาดูดออก อันนี้เป็น time-lapse นะครับ ผมจะเอา ยาเนี่ยฝังดินไปด้วยนะ แล้วก็กระจายไปทั่วตู้เลยนะครับ รอบแรกนะผมใส่ไปประมาณ3เม็ดก่อนนะ เพราะผมดูแล้วว่ามันเปลืองยาไปนิดนึงครับ ก็เลยใส่ไปเสร็จผมก็ดูดต่อนะครับ ดูดแล้วก็กำจัดตะไคร่ข้างตู้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูดออกนะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวใส่เข้าไปใหม่เพิ่มอีกประมาณสัก 3-4 เม็ดนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับ พอดีว่าผมดูดเสร็จแล้วผมไม่ได้ใส่ยานะ ผมทิ้งไว้อีกวันหนึ่งแล้วก็ค่อยมาใส่นะครับ ก็ อยากให้เห็นนะครับว่าเนี่ยตะไคร่มันหายไประดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มันจะมี บางส่วนนะที่ตะไคร่ตายนะครับ จากสีเขียวมันจะกลายเป็นสีขาวนะ ก็เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ ก็จะมีจุดเห็นไหมครับ จุดตรงนั้นเลย ที่ ยามันจัดการไปนะ แล้วก็กุ้งผมก็มีครบนะครับ 7 ตัวตอนนี้
นี่ครับเห็นไหมกุ้งผมคึกคักมากินอาหารนะ อ้าวหนีเลยไม่น่าโชว์เลยโอเคครับไม่เป็นไรแล้วก็อันนี้นะครับน้ำนะตอนนี้น้ำผมอยู่ประมาณ60นะครับค่าTSC เอ้ย TDS นะครับ อยู่ประมาณ60ถึง80นะครับแล้วก็ สัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ผมบอกว่า ค่า TDS นะครับไม่ควรเกิน200หรือว่า150เนี่ยจริงๆมันก็ สุ่มเสี่ยงอยู่อะครับที่จะทำให้กุ้งตายนะเราก็มีพี่เข้ามาช่วยนะครับว่ามันควรอยู่ประมาณสัก80ถึง100ไม่เกินนะครับเพราะว่าอันนั้นจะดีกว่านะถ้าใครทำได้ก็ดีนะครับ ผมก็ขอบคุณเขามากเลยนะฮะก็เป็น พี่ที่คอย เตือนช่วยๆนะครับเพราะว่าผมก็มือใหม่เหมือนกันนะไม่ค่อยรู้เรื่องเยอะหรอกแต่ว่าอยากจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันเลี้ยงง่ายนะ ถ้าคุณใช้น้ำ RO นะแต่ถ้าเกิดใช้น้ำประปาปุ๊บ ยากขึ้นมาทันทีเลย ยากแบบยากเลยอะ แต่ช่วงนี้ผมก็ใช้น้ำ RO ช่วยไปก่อนนะครับเพราะว่า ค่า TDS ของน้ำบ้านผมมันเยอะเกินนะตอนนี้เดี๋ยวอาจจะต้องรอช่วงหน้าฝนอีกทีนึงครับแล้วเดี๋ยวดูว่าค่าน้ำยังไงนะ แล้วเดี๋ยวผมนะครับน่าจะถ้าเกิดกำจัดตะไคร่เขียวแกมน้ำเงินได้แล้วอาจจะไม่ได้เปลี่ยนน้ำบ่อยขนาดนี้นะครับก็ประมาณสัก2อาทิตย์เปลี่ยนทีหรือว่า3อาทิตย์เปลี่ยนทีนะครับแล้วก็ผมไม่ค่อยอยู่บ้านนะเพราะว่าพอดีว่าไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ไม่อยากย้ายนี่ไปด้วยนะเผื่อแผ่นดินไหวนะครับ ก็เลยนี่ครับ นี่ ในที่สุดก็ได้มาแล้วนะครับอันนี้ผมตั้งไว้นะว่าถ้าเกิดลงมาประมาณนี้ให้เติมนะครับ เห็นไหมเอ่ยอันนี้ไม่แพงนะประมาณ50กว่าบาทนะครับสั่งใน Shopee ก็ได้นะแล้วก็จะมี ของแถมมานะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ทุกคนคงสงสัยว่าทำไมถึงเป็นขวดน้ำอัดลมนะเพราะว่า ฝามันใส่ได้นะครับผมใช้ขวดน้ำของปั๊มที่แถมมามันใส่ไม่ได้นะเศร้าอยู่เหมือนกันเนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ยโอ้ออกมาโชว์ตัวกันเลยนะ ออกมาโชว์ตัวอย่างนี้แสดงว่า ดีครับถือว่าดีเลยออกมาโชว์ตัวอย่างนี้ แล้วก็เนี่ยครับอันนี้พอเริ่มดูดไปมันก็เลยเพิ่งดูดตะไคร่ออกไปนะครับมันก็เลยดูจะเขาเรียกยังไงเดีย มันก็เลยดูจะตื่นตื่นหน่อยนะครับแบบว่าสำรวจอาณาจักรใหม่นะ แล้วก็ใบหูกวางนะครับใส่ไป1ใบนะผมว่ากำลังดีเลยเพราะว่าช่วยให้น้ำมีความเป็นกรดเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าน้ำที่ออกมาตอนแรกมันจะเป็นแบบกลางๆค่อนข้างด่างนะ คือผมไม่มีตัววัดpH ที่มันชัดๆอะครับพอดีผมมีแต่ตัวเนี้ยแล้วพอวัดแล้วมันก็ ค่ามันจะไม่ค่อย ตรงแบบขนาดนั้นนะครับเป๊ะขนาดนั้นนะแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนี่ยมันจะมีทั้งค่า pH ค่า หลายๆอย่างนะครับความอ่อนของน้ำความกระด้างแล้วก็พวก NO3 นะ ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่า กุ้งอะครับมันควรอยู่ประมาณ6เลยนะมันต่ำอยู่นะครับเพราะว่าน้ำค่อนข้างอ่อนนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็เลย ต้องใส่ใบหูกวางช่วยไปหน่อยนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วเนี่ยตอนนี้กุ้งก็ออกมาล้านลากันนะก็มีอยู่ประมาณ7ตัวนะครับเท่าที่ผมนับได้นะเห็นไหมเอ่ย นะฮะ ก็แล้วก็วางอาหารไว้นะครับยังไม่ค่อยมาตอมกันนะแค่เดินมาแวะๆชิมๆบางคนแล้วก็ไปนะครับชิมแล้วก็ไป ก็เลยว่าได้อยู่ได้อยู่ นะครับ แล้วตอนนี้ผมเริ่มมองแล้วว่าสรุปมันตัวเมียยังมีอยู่ใช่ไหม อันนี้น่าจะเมียนะข้างหลังนั้นก็น่าจะเมียนะครับ เพราะว่าปล้องข้อที่2มันอ้วนนะ แต่เดี๋ยวก็คงต้องทิ้งไว้สักพักแหละครับรอลูกมันออกมาเพราะว่ามันตั้งท้องตั้งเดือนหนึ่งนะครับกว่าจะออกมาได้ มันก็ต้องรออย่างเดียวครับตอนนี้แล้วก็ผมอาจจะ ไม่ได้ถ่ายคลิปทุกอาทิตย์แล้วก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามดองคลิปไว้ถ่ายไว้ได้หลายอันแล้วก็ดองไว้นะครับแล้วก็ค่อยเอามาลงนะ น่าจะดีขึ้น อันนี้พูดบ่นนานเลยนะโหพี่ๆจะฟังกันไหมเนี่ย งั้นเดี๋ยวคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วครับแล้วก็คงแค่นี้แหละครับ งั้นก็เดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์ที่17เลยนะครับ ขอบคุณครับ